มิสเตอร์แมนเสนอรถของเล่นจากไม้ไอติม อุปกรณ์มีดังนี้นะครับ กรรไกร ตะเกียบ หลอด คัตเตอร์ ไม้ไอติม และกาวร้อนนะครับ วิธีการทำนะครับ นำหลอดมาตัดตาม ขนาดที่เราต้องการนะครับ โอเค ตัดเป็น2แกนนะครับ เพราะว่าเราใช้หัวกระท้าย แล้วก็นำ ตะเกียบมาเสียบเข้ากับหลอดอีกทีหนึ่ง ครับ แล้วก็เอาคัตเตอร์มาเลาะๆ แล้วก็ หักในส่วนที่ต้องการใช้นะครับ จากนั้นก็ตกแต่งตัว ไม้ตะเกียบนะครับ ตัวนี้จะเป็นแกนของล้อนะครับ เราจะใช้แค่2ชิ้นนะครับ โอเคครับ จากนั้นมาเอากาวร้อนมาต่อกับ ตะเกียบที่เราได้จัดเตรียมไว้นะครับ ทำแบบนี้2ครั้งนะครับ แล้วก็เอาไม้ไอติมมาตัดตามขนาดที่เราต้องการนะครับ ครับ จากนั้นมาเช็คกาวที่เราวางไว้ให้มันแห้งนะครับ ตรงนี้น้องๆระวังความร้อนจากกาวร้อนด้วยนะครับ โอเค จากนั้นมาต่ออีกล้อข้างหนึ่ง เราจะใช้ฝาขวดน้ำนะครับ จากวัสดุเหลือใช้ ไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนนะครับ ก็มาต่อกับไม้ไอติม จากนั้นเอาล้อทั้งสองข้างที่เตรียมไว้มาแปะกับกาวร้อนที่แปะไปเมื่อสักครู่ครับ โอเค เทส ทีนี้ก็ทำตกแต่งในส่วนของท้ายนะครับ อันนี้ใส่คันชนข้างหน้าให้รถเพื่อดู ความสวยงามได้นะครับ เรียบร้อย จากนั้นก็ใส่ ตกแต่งให้มันแน่นนะครับ เรียบร้อยครับ รถของเล่นจากไม้ไอติมง่ายๆนะครับ มิสเตอร์แมน สวัสดีครับ